Nonny.com
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง nonny.com กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนผึ้งนะคะ จังหวัดราชบุรีนั่นเองเนาะเราก็ปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเย้ วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกับครอบครัวนะทุกคนเป็นการให้รางวัลด้วยที่เราสอบติด เอ็ม ยู ไอ ดี เอส นะคะที่เรียนโรงเรียนม สี่ เนาะก็ถ้าใครไม่ไปดูคลิปนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปปิดเทอมวันแรกกันได้นะคะ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ในการที่เราจะได้มาพักมาเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าปีนี้เราก็ผ่านอะไรมามากมายเนาะทั้งแบบทำ YouTube นะคะ แบบว่าได้หนึ่งล้าน subscriber ด้วยเนาะทั้งสอบติดโรงเรียนในฝันด้วยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการมาพักผ่อนด้านหลังที่เห็นวิวเมื่อกี้นะคะ เห็นภูเขาด้วยคือแบบบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ด้านนี้มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เราก็จะมาว่ายน้ำกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาถ่าย vlog ให้ดูด้วยนะคะ ว่าที่เรามาเที่ยวนี้เราทำอะไรกันบ้างเนาะที่สำคัญเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมารีวิวที่พักกันคืนนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็มารีวิวห้องนอนด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าบ้านหนึ่งหลังเลยนะคะ สามารถอยู่ได้หกคนเลยนะคะ แต่ว่าคราวนี้เรามาแค่สามคนเนาะเพราะครอบครัวมีแค่สามคนนี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แม่ก็อยู่ในห้องนั่งเล่นนะคะ <laughs> ก็มีทีวีสามารถร้องคาราโอเกะได้นะ ตรงนี้ก็จะมีระเบียงนะคะ ที่แบบเห็นวิวภูเขาเลยเนาะแล้วก็แบบนั่งได้หลายคนด้วย เดี๋ยวตอนเช้านะคะเราก็จะมานั่งทานข้าวเช้ากันเนาะมันมีทั้งหมดสองชั้นนะคะแล้วก็อยู่ชั้นล่างเนาะแล้วเดี๋ยวให้พ่ออยู่ชั้นบนนะคะ ก็คือแบบแยกห้องนอนเลยนะ เป็นสองห้องนอนใหญ่ นี่ก็มีสองเตียงใหญ่เลยนะคะ คือแบบนอนคนละเตียงเลยนะทุกคน เปิดไปตรงนี้ก็จะมีระเบียงเหมือนกันนะคะ ชวิง นี่สามารถมานั่งเล่นตอนเช้าได้นะคะ แล้วก็เห็นวิวภูเขา เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน มาดูห้องพ่อกันนะคะ อยู่ชั้นบนเนาะ นี่ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ เป็นระเบียงเหมือนกันเนาะ เห็นวิวแบบภูเขาสวยมากๆ นี่ตรงนี้เป็นห้องน้ำก็จะเหมือนกับห้องข้างล่างนะคะ โต๊ะกระจกนะคะ โต๊ะแต่งหน้าเนาะ แล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ด้านนี้มีเป็นอ่างด้วยนะทุกคน ด้านนี้ก็จะเห็นวิวด้วยนะคะ เป็นแบบต้นไม้ภูเขาอะไรเงี้ย อาบน้ำไปด้วยดูวิวไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนกันเป็นดาดฟ้านะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นดาดฟ้านะคะ ที่แบบว่ากว้างมากเลยนะทุกคน เราสามารถมาแบบปิ้งบาร์บีคิวได้เลยนะตรงนี้ แล้วก็เต็นท์มากางก็ได้เหมือนกันนะคะ คือภูเขาแบบล้อมรอบหมดเลยนะ ทุกด้านเป็นภูเขาหมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นหมอกหรือเปล่านะน่าจะใช่หมอกนะคะ ทุกคนวิวแบบภูเขาสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งกันอยู่ริมระเบียงเลยนะคะ อยู่หน้าระเบียงเลยเนาะทุกสิ้นปีนะคะ innisfree เขาก็จะออกคอลเลกชันใหม่นะคะ innisfree Holiday Collection ซึ่งในปีนี้นะคะมาเป็นธีม Happy Green Holiday ร่วมส่งความรักจากหัวใจเพื่อเป็นของขวัญสำหรับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันดีกว่านะคะ ว่าในคอลเลกชันนี้นะคะ มีผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยเซรั่มชาเขียวนะคะ หรือว่า Green Tea Seed Serum นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะเด่นเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เราก็สามารถแบบว่าทาโปะไว้บนหน้าได้เลยนะคะทำให้ผิวเปล่งประกายในช่วงวันหยุดเทศกาลนี้ด้วยนะคะ โดยที่กล่องนะคะน่ารักสดใสมากเลยเข้ากับเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีมากๆเลยนะคะ โดยปีนี้นะคะ Innisfree ได้ร่วม collaboration กับ Stephen Harrington ได้แรงบันดาลใจจากความหลากหลายทางวัฒนธรรม แล้วก็ทัศนียภาพอันโดดเด่นของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ตัวต่อมานะคะก็เป็นกระปุกสีม่วงแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ตัวนี้นะคะคือ Jeju Orchid Enriched Cream นะคะ เป็นครีมจากดอกกล้วยไม้เชจูค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยเรื่องการชะลอวัยนะคะทำให้ผิวของเราเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ตึงกระชับเปล่งประกายนะคะ ในช่วงเทศกาลเลยนะทุกคน เราก็สามารถซื้อใช้เองนะคะ หรือว่าเอาไปฝากคนที่เรารักก็ได้นะคะ เช่นอันนี้เอาไปฝากคุณแม่ก็ได้นะ แม่จะแบบว่าหน้าตึงนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอวัยด้วยเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลย อันนี้นะคะจะเป็น diffuser นะคะ มี สอง กลิ่นนะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่น Fruity Sweet นะคะ ส่วนสีเขียวนะคะจะเป็นกลิ่น Deep Floral ค่ะ โดยด้านในนะคะเขาก็จะมีการ์ดนะคะ ให้เราสามารถเขียนคำขอบคุณจากตัวละครต่างๆของแฮร์ริงตันนะคะ ช่วยส่งความรักความห่วงใยด้วยข้อความบนการ์ดนะคะ แล้วก็ห้อยบนขวด diffuser ได้นะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เราชอบมากๆเลยเป็นเซต Perfume Hand Cream Limited นะคะ หรือว่าครีมทามือนะคะ สาม กลิ่นยอดฮิตเลยนะคะ มาเป็นเซตเลยแบบน่าสะสมมากๆเลยอะตัวนี้ก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็ติดทนนานมากๆเลยนะ เนี่ยเหมาะกับการใช้หน้าหนาวมากเลย หรือว่าจะพกไปโรงเรียนก็ได้นะคะ นี่ชอบมากเดี๋ยวเอาไปทาด้วยเนาะเพราะว่ากลิ่นหอมทุกตัวเลยนะคะ ตัวต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นมาร์คหน้านะคะ เป็นเซต Jeju Root Mask Limited นะคะ ซึ่งในเซตนะคะมีทั้งหมด แปด สูตรเลยนะคะ เป็นการมอบพลังนะคะจากรากพืชที่เติบโตในเกาะเชจูนะคะ ที่แบบบริสุทธิ์มากๆเลยเนาะ มอบความชุ่มชื้นอย่างมีสุขภาพดีให้แก่ผิวที่เหนื่อยล้าจากสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะ เวลาแบบใครไปเที่ยวหรือไปพักตากอากาศในเทศกาลอย่างเงี้ย ก็สามารถพกมาร์กนะคะไปมาร์กก่อนนอนได้ด้วยเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเซต Winter Glow Skin นะคะ จะเป็นการรวมเซตผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ขายดีตลอดกาลของ Innisfree นะคะ ทั้ง สาม ตัวที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเปล่งประกายนะคะ โดยจะเป็นขนาดกระทัดรัดนะ มาถึงตัว makeup หรือว่าเครื่องสำอางกันบ้างนะคะ จะเป็น palette ตานะคะ ที่เป็นเฉดสีน้ำตาลอิฐแล้วก็น้ำตาลเชอร์รี่นะคะ ซึ่งแบบสีสวยมากทุกคนนี่ด้านในนะคะ กล่องน่ารักมากๆเลยนะคะ น่าสะสมมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Jelly Balm Crayon นะคะ เป็นลิปที่อยู่ในรูปแบบของดินสอนะคะ สีก็แบบจะชัดเหมือนลิปสติก แล้วก็ tint ในแท่งเดียวกันเลยนะคะ มอบความชุ่มชื้นให้แก่ปากของเราด้วยนะคะ มีทั้งหมด สาม สีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองทาให้ดูด้วยนะคะ และตัวสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นอันนี้เลยเซต My Lip Balm นะคะ ซึ่งจะมี สอง สีนะคะ ในเซตเดียวกัน ซึ่งตัวนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ริมฝีปากของเรานะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะด้วยนะ อันนี้เราชอบมากแล้วก็ ใช้อยู่แล้วนะคะ เนื้อเขาก็จะแบบบางเบามากๆเลยนะ เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ สามารถทาไปโรงเรียนก็ได้นะ มันจะมีแบบสีนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนสีตามอุณหภูมิด้วยนะคะ ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับ Innisfree Happy Green Holiday นะคะ ในคอลเลกชันนี้ทุกคนชอบตัวไหนกันก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้นะคะ เราก็สามารถซื้อไปให้คนที่เรารักนะคะ หรือว่าจะซื้อใช้เองในช่วงเทศกาลก็ได้นะคะ หน้าของเราจะได้เปล่งปลั่งนะคะ ในช่วงเทศกาลวันหยุดนะคะ ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะคะของการขายผลิตภัณฑ์นะคะ Innisfree นะคะเขาก็ได้นำไปบริจาคนะคะ เพื่อช่วยเด็กๆ ผู้ด้อยโอกาสนะคะ ในโครงการมื้อเช้าเพื่อน้องท้องอิ่มนะคะ นอกจากที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ limited นะคะ แล้วก็ยังได้ส่งความสุขให้คนที่เรารักอีกเนาะซึ่งแคมเปญดีๆ แบบนี้นะคะ มีแค่ สอง เดือนสุดท้ายของปี ซึ่งจะเป็นเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวาของทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สาวก Innisfree ก็คือไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับ Collection Happy Green Holiday นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Innisfree สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์ Innisfree Official Store ทั้งใน Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ รับรองว่าเป็นของแท้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ก็ดูจบคลิปนี้นะคะ ต้องรีบไปซื้อมาแล้วนะคะ คอลเลกชันนี้คือแบบดีมากๆเลย แล้วก็ลายน่ารักมากๆเลยนะคะ
One hour later.
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงสี่สิบเอ็ดแล้วคือแบบมืดมากทุกคนเพราะมันก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะ แล้วก็ไม่มีร้านอาหารเลยนะคะ แถวนี้เราก็เลยมา หวังที่พึ่งเซเว่นอีเลฟเว่นของเรานั่นเองไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน เดี๋ยวใส่แมสก่อน แล้วก็กลับไปกินที่รีสอร์ทนะคะ ของกินยามดึกของเรา มาม่า น้ำองุ่น ซื้อเหมือนไม่เคยมาเซเว่นนะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่รีสอร์ทแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กันในห้องนั่งเล่นเนาะทุกคน ก็ดู YouTube ไปด้วยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะ ก็มีมาม่านะคะ มี
ต๊อกบกกี
ใช่แบบหลังจากกินครั้งที่แล้วคือพ่อชอบกินมาก เกี๊ยวกุ้งนะคะซาลาเปาหมูสับของแม่ แล้วก็มีขนมอีกเต็มเลย
กี่โมงแล้ว
เป็นตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะทุกคนอยู่ในชุดนอนเลย เดี๋ยวเราจะมาลงสกินแคร์กันดีกว่านะคะ ตัวแรกที่เราจะลงนะคะเป็น Innisfree Green Holiday Green Tea Seed Serum นะคะ นี่เลย คือแบบลายน่ารักมากทุกคน เราชอบแบบลายมากเลยเป็น limited เลยนะคะ เนื้อเซรั่มเขาจะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบใสๆอย่างนี้ แล้วก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเราด้วยนะคะ ให้ผิวของเราเปล่งประกายเลยนะคะนี่แล้วคือแบบว่าบางเบามากๆเลยนะ ไม่รู้สึกหนักหน้าเลย เรารู้สึกผิวชุ่มชื้นขึ้นมากเลย ซึ่งตัวนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยเขาเพิ่มขนาดถึง สอง เท่านะคะ แต่ว่าลดราคาลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยทุกคน ขนาดเพิ่มอีก สอง เท่านะคะ แต่ว่าราคาถูกลงด้วย แล้วก็ต้องจัดนะคะทุกคน แล้วก็ลายน่ารักมาก limited แบบนี้พลาดไม่ได้แล้ว ต่อมานะคะเราก็จะมาลงเป็นตัวนี้กระปุกแบบน่ารักสีม่วง Innisfree Green Holiday Jeju Orchid Enrich Cream นะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมบำรุงนะ นี่เนื้อแบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยนะทุกคน เป็นกลิ่นแบบหอมอ่อนๆอะเข้มข้นจริงๆนะทุกคน เนื้อครีมเหมือนแบบเป็นมาสก์แบบ sleeping mask เลยอะซึ่งตัวนี้มันก็จะช่วยเรื่องการชะลอวัยด้วยนะคะทำให้ผิวของเรานะคะเต่งตึงด้วยนะ ช่วยปรับโทนสีผิวด้วยนะคะ แล้วก็แบบว่าสำหรับใครที่หน้าแห้งอย่างเงี้ยดีมากเลยอะแล้วก็ช่วยเรื่องรูขุมขนด้วยนะคะ ให้มันกระชับขึ้นเนาะเนี่ยเราก็สามารถแบบใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะ เดี๋ยวเอาไปให้คุณแม่ใช้ด้วย <laughs> จะซื้อเป็นแบบของขวัญปีใหม่ ของขวัญคริสต์มาสให้คนที่คุณรักก็ได้เนาะ กระปุกสีม่วงแบบนี้นะคะ เป็นพลังจากดอกกล้วยไม้เชจูนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ขนาดเพิ่มขึ้น สอง เท่าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคาลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คุ้มมากๆอีกแล้วทุกคนต้องรีบจัดนะ เนี่ยซื้อคู่เลยสองตัวนี้เอาไปใช้เอง <laughs> หรือว่าถ้าใครแบบใช้แล้วชอบก็ซื้อส่งต่อให้คนที่คุณรักก็ได้นะคะ ให้เพื่อนให้แฟนให้คุณแม่ให้ครอบครัวอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลย คือใช้ได้หมดเลยนะคะ เนี่ยรู้สึกว่าแบบหน้านุ่มขึ้นอ่ะ แล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเลย นี่ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะคะที่ Innisfree สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศนะคะ หรือว่าสั่งทางช่องทางออนไลน์นะคะ Innisfree Official Store ที่ Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ รับประกันของแท้แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะทุกคน นี่เดี๋ยวมาตื่นมาดูกันพรุ่งนี้ว่าแบบหน้ายังชุ่มชื้นอยู่ไหมสำหรับวันนี้กูไนท์ค่ะ บ๊ายบาย นี่แล้วเราก็เอา diffuser กลิ่น Deep Floral มาตั้งไว้ตรงหัวเตียงนะคะ คือกลิ่นหอมมากทุกคนอันเนี้ยแบบกลิ่นแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แบบมันจะมีแบบชั้นบนชั้นล่างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบกลิ่นไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เขาจะมีทั้งกลิ่นผลไม้กลิ่นอายของฤดูหนาวจากดอกไม้นะคะ แล้วก็มีกลิ่นความอบอุ่นนะคะ สบายจากไม้หอมแล้วก็มัสนะคะ หอมมากทุกคนหอมทั้งสองกลิ่นเลยนะ นี่ตรงนี้ก็เขียนข้อความได้แบบเวลาซื้อไปให้เพื่อนให้แฟนอะไรเงี้ยน่ารักมากๆเลย ก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
The next day.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เป็นเวลาเจ็ดโมงจะแปดโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ นี่ก็คืออากาศแบบเย็นมากๆเลยนะคะ มองไปก็คือเห็นภูเขาเลย
Wow.
ตอนนี้อาหารเช้าก็มาแล้วนะคะ นี่เลยทั้งหมดหกชุดเลยนะทุกคน เพราะว่าจริงๆรีสอร์ทเราอะนอนได้หกคนนะ แต่เรามาแค่สาม แต่ว่าได้มาหกชุดเลยนี่ ก็จะมีเป็นไข่ดาวนะคะ ไส้กรอกสลัด แล้วก็มีขนมปังนะคะ อันนี้ด้วยข้าวต้มปะ แล้วก็มีน้ำส้มนะคะ อันนี้ก็เป็นชุด breakfast นะคะ มีไข่ดาว ไส้กรอก แล้วก็แฮม แล้วก็อันนี้เป็นข้าวต้ม เย้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สระว่ายน้ำนะคะ ทุกคน คือแบบไม่มีคนเลยแล้วแบบวิวแบบดีมาก ให้ดูด้านข้างนะคะ ก็เป็นวิวภูเขานะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ เล่นน้ำจนเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็จะไปอาบน้ำกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มแกะกันด้วยนะคะ มาเจอกันดีกว่า บ๊ายบาย เราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงสกินแคร์กันดีกว่าเนาะ หลังจากที่เราได้ไปว่ายน้ำมานะคะ ก็ตัวแรกที่จะลงเหมือนเดิมเลย เป็นเซรั่มชาเขียวนะคะ ต่อมาเราก็จะมาแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บของแล้วก็ออกจากรีสอร์ท แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะคะ ไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันนะคะ นี่เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่ฟาร์มแกะ เนาะทุกคนดูใหญ่มาก ตอนนี้พ่อกำลังซื้อ ticket อยู่นะคะ ซื้อตั๋ว นี่เราได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เต็มเลย เราอยู่กันที่ The scenery vintage farm นะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน สวัสดี เราเจอแพะด้วยนะคะ ตรงนี้ เราสามารถให้อาหารแพะได้เลยหยอดเหรียญครบทั้งสามเหรียญพร้อมกัน แล้วหมุนบิดหนึ่งรอบ นี่ เราก็หมุน เฮ้ย เห็นนะ นี่ค่ะ เรามาเจอแกะดำด้วย เขาบอกว่านำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ ดูนี่มันรอ มันเดินกลับไปแล้วเนี่ย บรรยากาศดีมากทุกคน แล้วก็ไม่มีใครเลย <laughs> มีแค่เราอยู่ทั้งฟาร์มเลย เดี๋ยวเราก็จะมาให้หญ้าแกะกันนะคะทุกคน โอ้ โอ้ มันดึงแรงมาก อ่ะอ่ะอ่ะนี่นะคะเรามาให้ อ่ะ <laughs> ให้ตัวเล็กบ้าง อ่ะ เอาเอาเอาฝั่งนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูการแสดงด้านไหนกันนะคะ นี่เราก็มาดูโชว์แกะกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอดูกันว่า จะมีอะไรบ้าง
ตัดก่อนนะคะ อันดับแรกคือการจัดท่านั่งที่ปลอดภัย และทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด
เมื่อกี้เราดูโชว์น้องแกะไปนะคะ น่ารักมาก เราก็มาซื้อนี่ ไม้ปัดขนแกะ เดี๋ยวเรามากินไอศครีมนมแกะกันดีกว่า ต้นตำรับจากนิวซีแลนด์เลยนะ นี่เราได้ไอติมมาแล้วนะคะ เป็นไอติมช็อกโกแลตเนาะ แล้วก็มีรูปน้องแกะด้วย เป็นคุกกี้ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า หืม อร่อย คือมันแบบว่าไม่หวานจนเกินไปแล้วก็แบบมีรสช็อกโกแลต แล้วก็หอมนมนะคะค่ะก็วันนี้ก็ได้มาเที่ยวปิดเทอมแล้วก็เป็นการส่งท้ายปีนะคะ ตอนนี้ก็แบบใกล้จะสิ้นปีแล้วใช่ไหมก็มีความสุขมากเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบเราผ่านอะไรมาแบบเยอะมากๆเลยเนาะตั้งแต่ต้นปีจนถึงแบบท้ายปีแล้วแบบเวลาผ่านไปเร็วมากถ้าใครอยากมาก็มากันได้นะคะ ที่สวนผึ้งราชบุรีเลยนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปในวันนี้นะก็ถ้าสำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยากซื้อของขวัญในเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าเทศกาลปีใหม่นะคะ แล้วนึกอะไรไม่ออกนะคะ ก็อย่าลืมนึกถึง Innisfree Happy Green Holiday Collection กันได้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Innisfree สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศนะคะ หรือว่าทางออนไลน์นะคะ Innisfree Official Store ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee เลยนะคะ รับประกันของแท้แน่นอนค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย